สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาสอนเกี่ยวกับการใช้โปรแกรม Illustrator นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการทำ Art Work นะครับ นามบัตรหรือว่า Name Card นะครับ จากครั้งที่แล้วเนี่ยที่ผมได้อธิบายไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของคอนเซปต์ในการออกแบบพวกโลโก้ใช่ไหมครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับสีที่เราใช้ในการออกแบบนะครับ โหมดของสีในการออกแบบว่าเป็น RGB CMYK ครั้งนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกัน อันนี้คือเป็นหน้าตานะครับของ Art Work ที่ผมทำไว้เป็นตัวอย่างนะครับ จาก ที่อธิบายไปจากครั้งที่แล้วที่เป็นโลโก้ของเพจไปไหว้พระนะครับ อันนี้คือผมออกเอามาออกแบบเป็นตัวนามบัตร ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเกิดเราทำเนี่ยใช่ไหมครับ เราออกแบบโลโก้เสร็จเราก็จะไปใช้กับพวกนามบัตรต่างๆนะครับทำ พวก brand identity ก็อย่างเช่นพวกนามบัตรนะครับ บิลอะไรพวกนี้นะครับ ตรายางอะไรพวกนี้ใช่ครับ รวมถึงถ้าเป็นพวกสินค้าก็คือไปออกแบบแพ็กเกจสินค้า ถุงใส่สินค้า หรือว่าไปถ้าเราเป็นร้านขายเสื้อร้านแฟชั่นเกี่ยวกับแฟชั่นเราก็ไปพิมพ์โลโก้ใช่ไหมครับ บนแบบพวกเสื้อผ้าอะไรต่างๆ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูวิธีทำนะครับสำหรับในส่วนที่เป็น Art Work สำหรับการทำนามบัตรเนี่ย เราก็จะมาทำในโปรแกรม Illustrator ถามว่าทำไมผมไม่ใช้ Photoshop ในการออกแบบ Photoshop ก็ออกแบบได้นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดทำงานประเภทแบบนี้ เรื่องของความคมชัดของพวกตัวหนังสือต่างๆอะไรเงี้ย ใน Photoshop เนี่ยมันอาจจะ มีความคมชัดที่ยังไม่พอที่จะเอามาใช้สำหรับ งานจริงๆเมื่อคมชัดได้ระดับหนึ่งแหละ ถ้าปริ้นออกมาไม่ได้ซีเรียสมากนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากให้มันมีความคมชัดมีความสวยงามจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะสร้างงานประเภทแบบนี้ในโปรแกรม Illustrator โดยเฉพาะพวกโลโก้ต่างๆเนี่ยผมแนะนำเลยนะ เพราะโปรแกรม Illustrator มันเอาไปทำงานได้หลายแบบมากได้หลากหลายมาก ถ้าเกิดคุณเป็นพวกนักออกแบบเว็บไซต์ก็สามารถใช้ออกแบบหน้าเว็บไซต์ได้ออกแบบหน้าแบนเนอร์ พวกโฆษณาสินค้าต่างๆในเว็บไซต์ได้รวมถึงการดีไซน์ wireframe ใช่ไหมครับ wireframe ก็คือเป็นการดีไซน์พวก อ่าเป็น mock up เว็บไซต์ขึ้นมานะครับ เพื่อจะวางตำแหน่งว่าตรงนี้เป็นแถบเมนู ตรงนี้เป็นรูปภาพเป็นข้อความอะไรเงี้ย ซึ่งมันจะง่ายกว่าทำใน Photoshop แล้วก็ มันเราไม่ต้องกังวลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องความละเอียดของรูปภาพหรือว่าตัวหนังสือเลยว่าจะอ่านไม่ชัด เพราะว่าถ้าใน Illustrator แล้วไงนะครับ ถ้าเป็นภาพที่เราสร้างด้วยเวกเตอร์ คือภาพที่เรา สร้างขึ้นมาในโปรแกรม Illust นะครับ กราฟิกที่เราสร้างขึ้นมาในโปรแกรม Illust เนี่ย ยังไงก็คมชัดอยู่แล้ว รวมถึงตัวหนังสือด้วย อ่า โอเค เมื่อเราจะไปขยายจะไปย่อไงก็คมชัดเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ซึ่งไอตัวโลโก้ตัวเนี้ยนะครับ อ่า อันนี้ก็คือผมก็จะมาดีไซน์นามบัตร ซึ่งนามบัตรวันนี้ที่ผมจะสอนให้ทำเนี่ย ก็คือจะมี สอง ด้าน อันนี้คือเป็นด้านหน้า ก็จะเป็นโลโก้ใหญ่ๆเลย อันนี้คือด้านหลังนามบัตรก็คือจะเป็นชื่อใช่ไหมครับ อ่า ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อต่างๆ รวมถึงอาจมีอาจจะมีโลโก้เล็กๆเนี่ยใส่เข้ามาด้วยก็ได้ ซึ่งจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ หรือจะทำเป็นลักษณะเป็นกราฟิกเป็นลวดลายอะไร แทนตัวโลโก้ก็ได้ ก็แล้วแต่ไอเดียหรือแล้วแต่คอนเซปต์ของเรา ส่วนข้างล่างตรงนี้เดี๋ยวผมซูมให้ให้ดูนะครับ อันเนี้ยก็จะเป็นค่าสีที่ผมใช้ในการออกแบบชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ ค่าสีชุดเนี้ยมันจะเป็นค่าสีที่ผมใช้ในการออกแบบโลโก้ ไม่ว่าจะเป็นสี อันนี้คือสีเทาที่แผ่นเป็น background ใช่ไหมครับ รวมถึงสีสันต่างๆ สีเหลืองสีส้มต่างๆที่ผมใช้เนี่ย ผมก็เอามาใช้ในการออกแบบโลโก้พวกนี้นะครับ ซึ่งผมจะทำตรงนี้ออกมาเพื่อให้รู้ว่าสีแต่ละอันเนี่ยให้ทางสมมุติเราส่งไปพิมพ์อ่ะเราก็จะให้โรงพิมพ์รู้ด้วยว่านะครับก็จะได้ไปเช็คถูกว่าสีที่เราใช้เนี่ยเป็นค่าสีอะไร เวลาที่มีการพิมพ์ผิดพลาดเราจะได้เช็คได้ว่าเนี่ยสีที่เราใช้เนี่ยคือค่าสีเท่านี้เท่านี้นะ แต่ทำไมมันออกมาผิดพลาด เราสามารถได้สามารถเช็คได้ถ้าไฟล์เรามีปัญหานะครับ ซึ่งเวลาที่ผมทำเนี่ย ผมก็จะทำอย่างเงี้ยเอาไว้เป็น guideline นะครับ ซึ่งถ้าเกิดผมเอาไปให้คนอื่นทำทำต่อเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าผมใช้สีอะไรในการทำงานบ้างนะครับ ในการออกแบบโลโก้ หรือว่าทำงานในนามบัตรชิ้นเนี้ยอ่า คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูวิธีทำนะครับ แล้วนี่คือตัว crop mark ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยผมใส่ crop mark เป็นแบบธรรมดามาตรฐานที่โปรแกรมมันสร้างไว้ให้ แต่ครั้งนี้ผมใส่เป็น Japanese crop mark ซึ่ง Japanese crop mark เนี่ย ถ้าคุณที่ทำกราฟิกเกี่ยวกับสิ่งพิมพ์นะครับ แล้วก็ดีลกับโรงพิมพ์บ่อยๆเนี่ย เอาอาจจะเห็นว่าบางโรงพิมพ์เนี่ยเขาจะนิยมใช้ใส่ตัว crop mark หรือว่า trim mark ตัวเนี้ยเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้ในโปรแกรม Illustrator โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการสร้างงาน นะครับ นามบัตรชิ้นนี้กันเลยครับ ขั้นแรกนะครับ เดี๋ยวไปที่คำสั่ง File New ก่อน พอ File New เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะเลือกหัวข้อนะครับ เป็นกระดาษ เอ สี่ ปกติคุณเลือกที่ Print ได้เลย คลิกหัวข้อ Print ตรงนี้เราก็เลือกเป็น เอ สี่ อันนี้ผมทำถามว่าทำไมผมไม่ทำไซส์พอดีเนี่ยนี่ผมจะเผื่อไปเลยว่าทำสองด้านด้านหน้าด้านหลังนะครับ แต่บางอันที่ผมจะทำไซส์พอดีอย่างเช่นพวกโปสเตอร์เมนูอะไรเงี้ย ผมก็เซตค่าขึ้นมาเลย ให้มันพอดี แต่เนี้ย ผมต้องการจะให้เห็น มีด้านหน้าด้านหลังอยู่ในไฟล์เดียวกันนะครับ ในหน้ากระดาษเดียวกันด้วย ผมก็ เลือกเป็น เอ สี่ เสร็จแล้วผมเปลี่ยนค่าโหมดหน่อย เพราะว่าเราจะใช้โหมดเป็นเซนติเมตรนะครับ พวก point หรือ pixel เนี่ย มันจะใช้สำหรับเวลาที่เราไปทำเว็บไซต์นะครับ หรือว่าภาพโฆษณาลงพวกโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนก่อนจาก point หรือ pixel เนี่ยเป็นเซนติเมตร อ่า จริงๆคุณจะใช้หน่วยวัด นะครับ เป็นนิ้ว inch นะครับ หรือว่าเป็นมิลลิเมตร เป็นเซนติเมตร อะไรเมตรก็ได้ก็แล้วแต่ถนัดละกัน คราวนี้ผมเลือกเป็นเซนติเมตรเสร็จแล้วผมคลิกโอเคเลย create หน้ากระดาษออกมา พอได้แบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยขั้นแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปที่ Windows นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดหน้าต่าง Layer ขึ้นมาก่อน ถามว่าเปิดหน้าต่าง Layer ขึ้นมาเพื่ออะไร ผมจะสร้างตัวกรอบของชิ้นงานก่อนเป็น layer ที่สอง อันนี้กรอบชิ้นงานเดี๋ยวให้ดูนะครับ ขอซ่อน layer หนึ่งก่อน ผมปิดตาที่หน้าต่าง layer เนี่ย คือตัวกรอบที่กำหนดขนาดของนามบัตรเรา นามบัตรของเราเนี่ยมีความกว้างนะครับอยู่ที่ เก้า เซนนะครับ นี่คือแนวนอน ความสูงอยู่ที่ หก เซนติเมตร ซึ่งเราสามารถทำพอดีไซส์นี้ได้ แต่ห้ามเกินจากไซส์นี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะใส่ในซองนามบัตรหรือว่ากระเป๋านามบัตรเนี่ยไม่ได้ จะเล็กกว่านี้ลงมาได้ครับ อ่า โอเค คราวนี้แล้วใน layer ที่หนึ่ง เราจะเป็น layer ที่เราใส่ภาพกราฟิกพวกนี้ลงไป พวกตัวหนังสือต่างๆ โลโก้ต่างๆ จะใส่ใน layer ที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดู layer ที่สองก่อนในการทำงาน โอเค ผมกลับมาที่หน้ากระดาษนะ ผมมาคลิกปุ่มเครื่องหมายบวก ถ้าเป็น ซี ซี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ตรงปุ่มที่เป็นรูปไอคอน Create New Layer มันจะเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ ก็คลิกลงไปหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วผมไปเลือกเครื่องมือวาดกรอบสี่เหลี่ยมมา ซึ่งคุณต้องการจะใช้เป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาหรือสี่เหลี่ยมแบบมุมโค้งก็สามารถเลือกตรงนี้ได้ หรือจะเป็น shape แบบอื่นก็เลือกได้นะครับ อันนี้ผมเลือกสี่เหลี่ยมธรรมดาเสร็จแล้วผมยกเลิกสี fill ผมคลิกไอคอน none เนี่ยนะครับไอคอน none เนี่ยเพื่อจะ ยกเลิกสี fill ไปใส่เฉพาะสี stroke เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่สีสี fill เอาไว้เนี่ยเดี๋ยวเวลาที่เราไปทำงานที่มีพวกกราฟิกพวกโลโก้ใน layer ที่หนึ่งสีของตัวนามบัตรมันจะไปบังครับ ผมก็คลิกเลย อันนี้ผมจะสร้างกรอบก็จะใส่กำหนดขนาดผมก็คลิกแล้วก็พิมพ์ขนาดลงไปความกว้างที่เก้าเซนนะครับ สูงอ่าหกเซนติเมตรโอเค เสร็จแล้วผมคลิกโอเคปุ๊บเราจะได้กรอบแบบนี้ พอได้อย่างนี้มาเสร็จเดี๋ยวขั้นแรกเนี่ยผมจะไปเซตค่าให้ได้เป็น crop mark หรือว่า trim mark เนี่ยเป็นแบบ Japanese crop mark นะครับ เป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นแบบเนี้ยอ่า ผมก็จะมาที่หัวข้อตัวนี้ก่อนไปที่ edit เลือกหัวข้อ preference แล้วก็เลือก general หรือว่ากด command K หรือ control กับตัว K ก็ได้ นะครับอ่าก็จะเปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมา เสร็จแล้วผมจะคลิกหัวข้อตรงนี้นะครับ use Japanese crop mark ผมก็คลิกเลือก use เลย คลิกโอเค พอคลิกโอเคเสร็จแล้วผมไปที่คำสั่ง object create trim mark โอเค ผมก็ใส่ create trim mark เข้าไป คราวนี้ผมก็จะได้เป็นตัวกรอบเป็นไกด์ละสำหรับกำหนดขนาดของตัวนามบัตรเรา แล้วก็กำหนดจุดตัดตกหรือ crop mark หรือว่า trim mark ที่บางคนจะเรียก trim mark นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะ copy ขึ้นมาอีกชุดหนึ่งเพื่อจะทำเอาไว้สำหรับทำนะครับ เป็นด้านในของนามบัตรหรือว่าด้านหลังของนามบัตรนี่คือด้านหน้านะครับ ด้าน front อันนี้คือด้าน back หรือว่าด้านหลังของนามบัตรนั่นเอง โอเค พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วผมจะล็อก layer สองไปเลยครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะเอาโลโก้มาก่อน อ่า โลโก้ ผมก็มาคลิกที่นี่แล้วกัน copy โลโก้มาเลย ผมก็ copy มาปั๊บ นะครับ แต่โลโก้ตัวนี้ผมมีเป็นรูปภาพนะ ผมก็เลยจะใช้เป็นรูปภาพแล้วกัน เสร็จแล้วผมก็สั่ง อ่า จะ edit paste เข้ามา ก็ edit paste เมื่อกี้ copy มาใช่ไหมครับ edit paste เข้ามา พอ paste มาเสร็จผมก็จัดวางเลย อ่า สมมติวาง center เลยนะครับ พอได้ center แบบนี้เสร็จแล้วเนี่ย ขั้นต่อไปเดี๋ยวผมจะทำเป็น background นะครับ background ผมก็เลือกเครื่องมือวาดกรอบสี่เหลี่ยมมาก่อน อ่า ผมจบการทำงานตัวนี้ไปก่อน select deselect จบการทำงานไปก่อน เลือกเครื่องมือกรอบสี่เหลี่ยมมา เสร็จแล้วผมใช้เครื่องเครื่องมือหลอดยานะครับ eyedropper เพื่อจะดูสี เพราะผมต้องการให้นามบัตรเนี่ยเป็นสีเป็น สีเดียวกับตัวโลโก้นะครับ เป็นสีเนี้ยนะครับ อ่า เขียวออกเทาๆ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็เอาเครื่องมือมานะครับ โอเค วางไว้ที่มุมตรงนี้นะครับของ crop mark แล้วก็ลากทับลงไป ให้พอดีแบบนี้ อ่า เพื่อเวลาที่เราตัดกระดาษแล้วเนี่ย ถ้ามันตัดไม่ไม่ตรงเส้นขอบดำเนี่ย เลยออกมานิดนึงก็ยังเห็นเป็นสีของเนื้อกระดาษอยู่นะครับ แต่คุณไม่ต้องกังวลเรื่องเส้นขอบดำหรือว่าตัว crop mark นี่นะ เดี๋ยวเวลาที่ส่งไปร้านพิมพ์เขาจะเอาออกครับ เขาจะเก็บไว้เฉพาะตัว crop mark ตัวนี้นะครับ อ่า ส่วนกรอบเขาจะออกไป เพราะเวลาที่วางใบมีดเนี่ย มันจะวางมิดตามที่ เป็นเส้นตรงนี้ ถ้าเกิดคุณสังเกตเนี่ย เห็นไหมจะเป็นเส้นตรงนี้นะครับ นี่คือแนวแนวตั้ง นี่คือตัดแบบแนวนอนกับเส้นนี้ นะเนี่ยเส้นตั้งเส้นนอนนะครับ โอเค คราวนี้เดี๋ยวผมจะย้าย ตัวกรอบที่ผมสร้างขึ้นมาไปไว้ด้านหลังโลโก้ ผมก็คลิกขวาครับ สั่ง arrange อันนี้ผม send to back ไปเลย อ่า ไปอยู่ด้านหลัง อันนี้เราก็จะได้ละ ในส่วนที่เป็นด้านหลังของ Background นะครับที่เป็นด้านหลังของโลโก้ซึ่งจะเป็นสีเดียวกันเลยนะครับเพราะเราจิ้มจากอันนี้มาเป็นใช้สีเดียวกัน ซึ่งเวลาที่เราได้สีแบบนี้มาแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราต้องการจะเก็บไว้ใน swatch เพื่อใช้งานในการออกแบบหรืองานครั้งต่อๆไปเนี่ย นะครับผมก็จะมาคลิกตรงนี้นะครับเพราะบางครั้งเนี่ยในรูปในงานหนึ่งชิ้นเนี่ยมันอาจจะใช้สีเดียวกันเนี่ยหลาย กับภาพกราฟิกนะครับหลายๆชิ้นเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องมานั่งผสมใหม่ผมก็จะเก็บไว้ใน swatch เลยจะได้คลิกเลือกได้ใช้ได้เลยผมก็มาที่หน้าต่าง swatch นะครับผมคลิกตรงนี้นะครับลูกศรเนี่ยแล้วก็คลิกตรงมุม ขวาบนหน้าต่าง swatch เสร็จแล้วผมเลือกหัวข้อ new swatch ซึ่งตรงนี้มันจะให้เราเลือกเป็น process color กับ spot color spot color คือสร้างเป็นสี spot ขึ้นมาเลยก็คือเป็นสีเนี้ยมันจะไม่แสดงค่าเป็น ซี วาย เค นะครับแต่มันแสดงค่าเป็นชื่อส่วนถ้าเราเลือกเป็น process process ก็คือมันจะแสดงค่าเป็น ซี วาย เค แบบนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดปกติเนี่ยมันติดค่าเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็มีหน่วยเป็นทศนิยมเนี่ยผมจะปัดเศษนะอย่าง สี่สิบสองเนี่ยผมจะตั้งเป็น สี่สิบ เพื่อความเป๊ะในการ สีที่พิมพ์ออกมาจะได้แบบเป๊ะๆนะครับส่วน ยี่สิบเจ็ดเนี่ยผมอาจจะตั้งค่าเป็น สามสิบ ไปเลย คือปัดขึ้นนั่นเองนะครับปัดเศษปัดขึ้นปัดลงเนี่ยผมก็ตั้งค่าสัก สามสิบ นะครับส่วน ศูนย์จุดสามเก้า เนี่ยตั้งศูนย์เลย นะครับเพื่อจะเวลาที่พิมพ์ออกมาแล้วมันจะมีความแม่นยำนะครับสมมุติเราพิมพ์ test จากเครื่อง inkjet หรือว่าเครื่องเลเซอร์ก็จะได้แบบออกมาดูใกล้เคียงหน่อยจากนั้นเนี่ยผมก็คลิกโอเคเลย เซฟเก็บไว้อ่ะนี่เรียบร้อยแล้วพอได้อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไป นะครับขั้นตอนต่อไป โอเค ผมก็จะมาทำในส่วนตรงนี้เป็นส่วนของด้าน ด้านหลังนามบัตรนะครับที่จะมีชื่อเราเนี่ยนี่ผมจะทำโลโก้เป็นไซส์เล็กนะอ่าแล้วก็จะทำเหมือนแบบเดียวกันก็คือทำเป็นแถบสีนะครับโอเคผมก็มานี่เลยเดี๋ยวผมจะ copy โลโก้เลยนะ ก็ นะครับ ปึ๊บอ่า copy โลโก้มาปึ๊บอ่า ผมกดปุ่ม alternate ค้างไว้แล้วใช้ลูกศรดำลากลงมานะครับ copy มาเสร็จ อ่าเดี๋ยวย่อ นะครับผมก็ย่อประมาณนี้ วางไว้แปะ ปึ๊บ อ่าเสร็จแล้ว Copy นะครับเดี๋ยวจะสร้างกรอบขึ้นมาผมก็ลากกรอบมาเลยนี่ยังใช้สีเดิมอยู่นะครับลาก ปึ๊บอ่าให้ถึงจุดขอบมาเดี๋ยวเลื่อนมานิดนึงประมาณนี้เสร็จแล้วผมสับไปด้านหลังเหมือนเดิมคลิกขวา Arrange Send to back อ่าโลโก้ขึ้นมาอยู่ข้างบน อ่านะครับผมจะวางให้ใกล้เคียงกับแบบที่ผมทำมาแล้วกัน นะครับเนี่ยปึ๊บ ให้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงโอเค พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วขั้นต่อไปผมจะพิมพ์ตัวหนังสืออันนี้ผมจะแยกพิมพ์นะเป็นตัวใหญ่กับตัวเล็กเนี่ยแยกพิมพ์เป็นคนละอันอ่าคุณก็ลองพิมพ์ดูนะเดี๋ยวผมขอก๊อปมาเป็นตัวอย่างเลยละกันอย่างเงี้ยนะครับเวลาพิมพ์ก็ง่ายๆนะครับอ่าเดี๋ยวผมขอก๊อปปี้ชื่อไว้ก่อน จะได้ไม่ต้องพิมพ์ใหม่นะครับปึ๊บคุณก็เอาเครื่องมือพิมพ์มาอ่าเดี๋ยวผมซูมขึ้นมาก่อน นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราเลือกฟอนต์ก่อนก็ได้นะครับ เลือกเครื่องพิมพ์มาเสร็จใช่ไหมครับ เครื่องมือพิมพ์มาปุ๊บอ่าคลิกก่อนเลย อ่ามันจะใส่เป็น lorem ipsum แล้วก็มานี้เราก็มาเลือกฟอนต์ว่าจะใช้ฟอนต์อะไรนี่ผมใช้เป็น Arial เนี่ยผมก็เลือก Arial เสร็จแล้วเดี๋ยวผมสั่ง edit paste ข้อความที่ผม copy มาเมื่อกี้มาใส่ คุณก็พิมพ์ใหม่ก็ได้ครับ เป็นชื่อคุณชื่ออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ก็ลองพิมพ์ดู อย่างเงี้ยเราก็ได้แล้วนะครับ ส่วนเวลาที่เราทำเนี่ยผมจะใช้ฟอนต์ไม่ใหญ่มาก เพราะว่านามบัตรมัน ก็ขนาดไม่ใหญ่ใช่ไหมถ้าเราใช้ฟอนต์ใหญ่ไปมันก็จะดูไม่สวยงามบางทีมันดูแบบ ใหญ่ไปอ่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นโลโก้ใหญ่ๆได้ แต่เป็นชื่อบางทีมันก็จะดูแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ใช่ไหมผมก็จะใช้ฟอนต์ที่มันมีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ส่วนชื่อนะครับ หรือว่าตรงไหนที่เราต้องการจะเน้นเนี่ย ผมจะทำเป็นตัวหนาตัวโบนั่นเอง ส่วนตัวไหนที่เป็นรองลงความสำคัญที่มันรองลงมา ผมก็ใช้เป็นตัวบางแบบนี้ อ่าเดี๋ยวผมก็ copy มาเลยนะปึ๊บ อ่าเสร็จปุ๊บ อ่านี่ผมก็แยกแบบอีกชิ้นหนึ่งผมก็ลองพิมพ์อีกชิ้นหนึ่งแล้วเนี่ย ผมใช้ฟอนต์เดียวกันนะ แต่ว่าผม ใช้ เป็นตัวบางครับ ตัวนี้คือผมใช้ตัว regular ธรรมดาเลย แล้วก็ใช้ฟอนต์เล็กกว่านะครับ ซึ่งปกติถ้าเกิดเป็นภาษาไทยเนี่ย ให้บวกขึ้นไปอีกสอง สอง point ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นภาษาอังกฤษ แปด ภาษาไทยควรจะเป็น สิบ เพราะเราต้องเผื่อว่า เพราะตัวหนังสือภาษาไทยมันจะเตี้ยกว่า เพราะว่าเขาจะเหลือที่ไว้สำหรับใส่สระกับวรรณยุกต์นะครับ ฉะนั้นอาจจะต้องใหญ่กว่า สองถึงสาม point อ่า อันนี้ผมทำเป็นตัวบาง เสร็จแล้วเนี่ยคุณก็ลองพิมพ์ส่วนเครื่องมือที่ตีเส้นอันเนี้ย อ่า ตีเส้น โอเค ตีเส้นเนี่ยผมใช้เครื่องมือตัวนี้ครับในการตีเส้น line segment นะครับผมเอา line segment มาปุ๊บกำหนดสีลงไปก่อน อ่า เดี๋ยวสีผมจะดูดค่าสีจากตรงนี้ อ่า ตั้งค่าสีไว้ เดี๋ยวผมจะ add เข้าไปในเป็น new swatch นะครับ เพราะต้องการจะใช้สีตัวนี้ในการทำ ลายเส้น อ่า ตรงนี้สี fill ผมยกเลิกไปเลยเวลาใช้เครื่องมือตัวนี้ อ่า เสร็จแล้วผมเลือกเลือกที่สี stroke นะครับกำหนดความหนา point เดียวพอ จากนั้นเนี่ยผมก็มือเครื่องมือนะครับ มาตี อ่า จาก center ตรงนี้เลย คลิกปุ๊บกด shift ไว้เส้นจะได้ตรงครับ เราก็กะดูว่าต้องการความยาวเท่าไหร่ ดูจากตัวเลข dimension นะครับ ที่คุณเห็นเป็นกรอบสีเทาๆแล้วไม่ตัว D เนี่ยคือ dimension ก็ได้ อ่า ประมาณสักสามเซนได้ โอเค ปล่อย คราวนี้ก็ได้เป็นเส้นตรงแล้วใช่ไหมครับ แล้วเราก็มาพิมพ์ต่อไป อันนี้ผมผมพิมพ์แยกหมดเลยนะ ผมก็ copy มาแล้วกัน โอเค คุณก็ลองพิมพ์ดูนะ อันนี้ผมจะใช้ฟอนต์ที่มันเล็กลงมานะครับ ผมจะเลื่อนหน่อย จัดตำแหน่งนิดนึง ให้ท้ายเนี่ย นะครับ ตรงนี้มันชนกันพอดี โอเค นี่ผมเอา นะครับ อันนี้ผมขอย่อตัวโลโก้นิดนึงแล้วกัน เวลาย่อให้กด shift ด้วยนะครับ Illustrator โอเค อ่า นะครับ เราก็ได้เป็นแบบนี้ นี่ผมก็ตัว อันนี้ผมพิมพ์แยกหมดนะครับ เป็นชุดหนึ่งอันนี้ชุดหนึ่ง อันนี้ชุดหนึ่ง ชุดหนึ่ง ชุดหนึ่ง เราก็พิมพ์แยกส่วนตรงนี้โลโก้นะครับ อ่า คุณก็สามารถไปหาโหลดแบบจากพวกโลโก้เนี่ยมาได้เลยนะครับ แล้วก็ มา ใช้เพราะว่ามีเว็บที่เขาทำเป็นพวกเว็บฟรีเนี่ยแจกอยู่เยอะแยะเลยพวกโลโก้พวกโซเชียลมีเดียคุณก็ลองโหลดนะครับหรือจะทำเองก็ได้จริงๆไม่ยากก็คือวาดวงกลมแล้วก็พิมพ์ตัว F ลงไปนะครับอ่าอันนี้เราก็จะได้เป็นตัวนามบัตรเราเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็สั่งไฟล์แล้วก็เลือกหัวข้อ save ใช่ไหมครับเพื่อจะเซฟเป็นตัวนามบัตรเราอ่าโอเค อันนี้ผมก็เซฟที่เดสก์ท็อปไว้แล้วกันนะครับปึ๊บอ่า name card โอเค นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็คลิกโอเคนะครับเซฟไฟล์ไป โอเคเห็นไหมเราก็ได้เป็นแบบนามบัตรแล้วแล้วคราวนี้เราก็มาทำไกด์สีนะครับไกด์สีไกด์สีอย่างเงี้ยไม่ยากครับผมก็ผม copy มาให้ดูสักตัวหนึ่งแล้วกันผมก็ใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยมนะครับวาดเป็นกรอบขึ้นมาครับอย่างเงี้ยครับเล็กๆไม่ต้องใหญ่ นะครับวาดเป็นกรอบขึ้นมาใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยมวาดเป็นกรอบขึ้นมาจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้เสร็จแล้วผมก็จะเอาหลอดสีเนี่ยไปจิ้มนะครับจิ้มแล้วก็ เนี่ยเรามีกี่สีเราก็ทำอย่างนี้ไป ใช่ไหมครับ เนี่ยเราก็ทำไปทีละสีละสีแล้วเราก็พิมพ์ค่าลงไปนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับอย่างเงี้ย ผมย่อหน้าจอนิดนึงแล้วกันปึ๊บ มาไว้ตรงนี้แล้วกันปั๊บอย่างเงี้ยนี่คือสี background ได้ละนี่ก็เอาลูกศรดำคลิกก่อนที่กรอบแล้วก็เลือกเครื่องมือตัวนี้มาใช่ไหมครับดูสีอ่าสีชมพูตัวโลโก้อ่า เดี๋ยวไปทีละสีแล้วกันนะครับปึ๊บ สีเหลืองอ่า อ่าสีส้มนะครับที่เป็นรูปมือ นะครับเสร็จแล้วก็สีส้มเข้ม อย่างเงี้ยอ่ารวมถึงตรงนี้สีที่เป็นลายกราฟิกที่เป็นรูปดอกไม้รูปมือก็จะมีสีใช่ไหมผมจะซูมขึ้นมาหน่อยหนึ่งเพื่อจะแบบจิ้มได้โดนง่ายๆนะครับ โอเคเนี่ย เราก็จะได้เป็นไกด์สีนี้แหละใช่ไหมแล้วคราวนี้เราก็พิมพ์ลงไปพิมพ์ตัวเลข เนี่ยปึ๊บพิมพ์มาครับ พิมพ์ตัวเลขลงไป เราจะรู้ได้ไงตัวเลขมาจากตรงไหนก็ง่ายๆครับเราไปที่ Windows นะครับแล้วเปิดหน้าต่างที่ชื่อว่า Color ขึ้นมานะครับพอเปิดขึ้นมาเสร็จปุ๊บเวลาเราคลิกเนี้ยเห็นไหมมันก็จะโชว์ตัวเลขเนี้ยแล้วคุณก็พิมพ์ใส่ค่าตรงนี้ลงไป ซี เอ็ม วาย เค เท่าไหร่หรือถ้าเกิดเราไปใช้เป็น RGB ล่ะเราคลิกตรงนี้อ่าถ้าเป็น RGB เนี่ยก็คือค่าตรงนี้นะครับเนี่ยคือค่าของ RGB คุณก็พิมพ์ลงไปก็แล้วก็เขียนเป็น RGB ไว้สำหรับเวลาที่เราออกแบบเอาไปใช้กับพวกงานเว็บไซต์นะครับหรืองานที่แสดงผลผ่านจองาน present ต่างๆค่าสีจะได้ตรงกันกับงานที่เราออกแบบเป็นไงครับไม่ยากเลยฮะเราก็ทำอย่างนี้ไปให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเวลาที่เราจะส่งร้านพิมพ์เดี๋ยวผมขยับไปไว้ข้างล่างนะครับเวลาที่ส่งร้านพิมพ์ก็ง่ายๆเราก็ต้อง convert ตัวหนังสือทั้งหมดเนี่ยในงานเนี่ยให้เป็นภาพกราฟิกไปก่อนนะครับถ้ามันไม่ convert เนี่ยเวลาที่เราไปเปิด ที่ร้านพิมพ์หรือไปเปิดคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นเนี่ยมันอาจจะไม่มีฟอนต์ที่เราใช้ใช่ไหมมันก็จะไม่โชว์เป็นฟอนต์ที่เราใช้แล้วคราวนี้มันก็ทำให้ตัวหนังสือมันอาจจะเล็กไปใหญ่ไปหรือว่าตกออกมาจากหน้ากระดาษนะครับเพราะถ้าเกิดเรา มันก็จะได้งานที่แบบไม่สมบูรณ์นั่นเอง เพราะว่าทางร้านพิมพ์เขาจะไม่แก้ให้ เขาต้องให้เราเป็นคนแก้ไข artwork เองนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันทำมาแล้วมันไม่ตรงสเปคกับที่เราต้องการนะครับ เขาจะไม่ทำให้เรานะครับ จะไม่แก้ไขให้เรา ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะส่งร้านพิมพ์อ่ะ ให้ใช้วิธีแบบนี้ ให้เขียน outline ก่อน ผมก็จะไปที่คำสั่งนะครับ select all เลย เพราะเราจะเลือกทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งไอ้พวกภาพกราฟิกอ่ะ เวลาเราสั่งด้วยคำสั่ง create outline มันจะไม่มีผลครับ กราฟิกก็ยังเป็นเหมือนเดิมเพียงแต่มันจะมีผลเฉพาะตัวหนังสือเท่านั้นที่จะถูกแปลงเป็นภาพกราฟิก จากนั้นเนี่ยให้เรานะครับ ไปที่คำสั่งตัวนี้เลยครับ type นะครับ เราเลือกหัวข้อ create outline ครับ type create outline พอสั่ง create outline เรียบร้อยปุ๊บ มันจะถูกแปลงเป็นกราฟิกแล้วเห็นไหมเดี๋ยวผมให้ดูนะ ก่อนหน้านี้ก็คือเป็นเส้นตัวหนังสืออย่างนี้ใช่ไหมครับ พอเราสั่ง type create outline ปั๊บ เนี่ยก็กลายเป็นภาพกราฟิก แล้วคราวนี้พอเป็นภาพกราฟิกก็คือเป็นรูปภาพนั่นเอง เวลาที่ไปเปิดเครื่องไหนมันก็จะโชว์เป็นแบบเหมือนกับที่เราทำงานในเครื่องของเรานะครับ คราวนี้เวลาจะเอาไปใช้ก็ save as นะครับ save as แล้วก็ตั้งชื่อก็ได้ จะเป็น name card artwork ก็แล้วแต่ หรือจะเป็นอะไรก็ได้ให้เรารู้ว่าเป็นงานที่เราจะส่งร้านพิมพ์นั่นเอง เสร็จแล้วก็คลิกโอเค เห็นไหมเราก็เสร็จแล้วขั้นตอนนี้ แล้วถ้าเกิดคุณต้องการจะ export เป็นภาพเนี่ย เพื่อจะส่งให้โรงพิมพ์ตีราคาก่อนทาง ไลน์ ทาง Facebook Messenger หรือว่าทางอีเมลเนี่ย เราจะ export เป็นรูปภาพออกมาก็ไปที่ไฟล์ export นะครับ แล้วก็ export as เสร็จแล้วเลือกเป็น JPEG หรือ พี เอ็น จี ก็ได้เอาแบบที่นิยมแล้วกันเนาะ เลือกเป็น JPEG ก็คลิกถูก Use Artboard ด้วยเพื่อที่จะให้มันเซฟออกมาเนี่ย มีขนาดเท่า Artboard หรือหน้ากระดาษสีขาว เอ สี่ ที่เราทำนะครับ ให้เกิดออกมาจาก Export อ่าโหมด Color Mode นี้ผมก็ตั้งเป็น อาร์ จี บี ธรรมดาแล้วกัน เพราะว่าเวลาที่ส่งไปร้านพิมพ์เนี่ยนะครับ ทางอีเมลเนี่ย เวลาที่เรา พอถ้าเกิดเราทำเป็น ซี เอ็ม วาย เค ไปเนี่ย เดี๋ยวมันอาจจะเปิดแล้วสีอาจจะผิดพลาดได้นะครับ ผมเลยทำเป็น อาร์ จี บี ไว้นะครับเป็นตัวอย่างความละเอียดก็ไม่ต้องเยอะครับ แค่ตัวอย่างนะครับ ก็ตั้งแค่ ยี่สิบสอง ก็พอ เสร็จแล้วคลิกโอเค ปั๊บ มันก็จะ Export มาเป็นภาพให้เรานะครับ โอเค เดี๋ยวผมเปิดก่อนนะผมก็จะ Export มาเป็นภาพ ตัวนี้เห็นไหมเป็นภาพปุ๊บ เราก็ได้ละ เรียบร้อยละ อ่า เป็นไงครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับการที่เราจะทำการออกแบบ แต่แต่ว่าเวลาที่เราดีไซน์อะไรพวกนี้คุณก็พยายามหาไอเดียนะครับ ลองดูศึกษางานออกแบบนามบัตรอะไรเยอะๆนะครับ หรือว่างานออกแบบต่างๆเยอะๆ เราจะได้มีไอเดียที่จะนำมาใช้ในการออกแบบงานของเรานะครับ อันนี้คือผมออกแบบแบบง่ายๆนะ แต่จริงๆแล้วนามบัตรถามว่าต้องทำอะไรมาซับซ้อนยุ่งยากไหม มันไม่จำเป็นนะ ก็คือมันต้องดูขีดเคลียร์เวลาอ่านปุ๊บเข้าใจเลย เพราะว่ามันมีขนาดเล็กใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเราใส่กราฟิกอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย บางทีมันตัวหนังสือมันอ่านไม่ชัดเจน มันก็จะทำให้ลำบากในการ ติดต่อสื่อสารนะครับ ฉะนั้นเนี่ยคุณทุกคนก็ลองไปฝึกทำดูนะครับ อยากให้เพื่อนๆทุกคนได้ลองฝึกทำบ่อยๆ จะได้เข้าใจนะครับ ตอนนี้ทำแค่ขั้นตอนให้เป็นก่อนเรื่องของการดีไซน์ พอเราทำเป็นทำคล่องแล้วเนี่ย ก็เรื่องต่อไปเรื่องของการดีไซน์ แล้วก็มาดีไซน์งานเราให้สวยๆนะครับทำให้มันดูแบบมีเสน่ห์ดูเก๋นะครับ หรือว่าใครไม่มีไอเดียคิดไม่ออกก็ลองโหลดแอป Pinterest เข้ามาแล้วก็ลองใช้ Pinterest เนี่ยในการ pin เพื่อจะหางานดีไซน์มาดูนะครับ แล้วก็ลองฝึกทำกันสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปต่อไปจะสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรโปรดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ แล้วก็ฝากแชร์ด้วยเยอะๆเลยนะครับอ่าแล้วฝากไปกดไลค์ Facebook Page นะครับ facebook dot com Wizard Digital Art ด้วยนะครับอ่าจะได้แบบมีคนไลค์เยอะแล้วก็มีอะไรผมก็จะอัปเดตผ่านทั้ง สอง ช่องทางทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ